ค่ะจะพาไปแลกที่พัทลุงกันก่อนนะคะเขามีการแห่พระรอบเมือง ในประเพณีถือศีลกินเจค่ะ พร้อมกับจุดประทัดว่า1 ล้านนัดนะคะ ขณะที่ในปีนี้ค่ะมีขบวนมาส่งที่มาจากองค์เทพนะคะ จากศาลเจ้าต่างๆเนี่ยเข้ารวมว่า 20 ศาลเจ้าเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศพิธีแห่องค์พระรอบเมืองพัทลุงในประเพณีถือศีลกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีนก็เป็นไปด้วยคึกคักค่ะ โดยเฉพาะประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายร้อยคนนะคะ ที่เข้าไปรอชมค่ะ เขาเรียกว่าขั้นตอนการประทับทรงแล้วก็การใช้อาวุธทิ่มแทงร่างกายที่หน้าวัดเสียวนะน้องด้าก่อนที่จะออกไปรวมพิธีแห่องค์พระรอบเมืองไปตามถนนเส้นต่างๆ
อืม
ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงค่ะสำหรับบรรยากาศบนถนนสายราเมศค่ะ ก็มีขบวนการประทับทรงองค์เทพต่างๆ ซึ่งบรรดามาทรงที่องค์เทพได้ประทับทรงในปีนี้เนี่ยก็มีแต่ละศาลเจ้ามีการใช้อาวุธทรมานร่างกายเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นเขาก็ออกแห่ไปตามถนนในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง โดยตลอดสองข้างทางค่ะมีพี่น้องประชาชนคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาออกไปตั้งโต๊ะรับองค์พระเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังได้มีการเตรียมประทัดแพร่เพื่อจุดไส้เกี้ยวตามความเชื่อ ขณะเดียวกันในปีนี้ค่ะก็มีชาวจังหวัดพัทลุง แล้วก็นักท่องเที่ยวรอชมขบวนมาส่งพร้อมจุดประทัดว่า1 ล้านนัดค่ะ แล้วก็ขบวนแห่มังกรจากจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ซึ่งขบวนแห่องค์พระและก็แห่เกี้ยวพร้อมขบวนหมาทรงนะคะหรือว่าที่เรียกว่าการอัญเชิญองค์พระกิ้วองไตเตองค์ประธานการกินเจและก็องค์พระจากศาลเจ้าต่างๆในพื้นที่ทั่วพัทลุงออกโปรดลูกหลานสาธุชนช่วงเทศกาลกินเจโดยการจัดงานในหนนี้ค่ะก็มีขึ้นตั้งแต่วันที่2ถึง12ตุลาคมนะคะ2567โดยจังหวัดพัทลุงเทศบาลเมืองพัทลุงรวมกับพัทลุงการกุศลมูลนิธิค่ะเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนและก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงและก็ปีนี้ค่ะนางนิสากรวิศิษฏ์สรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะก็ได้เป็นประธานเปิดพร้อมด้วยนายปรีชานวลน้อยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายธราวุฒิช่วยเกิดค่ะปลัดจังหวัดพัทลุงรวมกันแห่องค์พระตลอดเส้นทางด้วยค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะก็เป็นบรรยากาศค่ะของการแห่พระรอบเมืองนะคะ
อืม
ในประเพณีถือศีลกินเจของจังหวัดพัทลุงนะคะก็จะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม อืม
ออกมาตั้งโต๊ะนะคะเพื่อจะรับพรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของเทศกาลกินเจ
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็เตรียมประทัดไหว้เพราะว่าขบวนเกี้ยวแห่พานก็มีการจุดประทัดนะคะเพื่อจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดทุกข์หมดโศกในช่วงของเทศกาลกินเจนั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ